ไม้เดียวครับ อยู่ไหมครับ อยู่ครับ ไม้เดียวเลยครับ หัวเลยครับ ไซส์ใหญ่ครับ ไซส์ใหญ่ครับ โอ้ย ไซส์ใหญ่ครับ ใหญ่ครับ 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 โอ้ย ไซส์โลครับ ไซส์โลครับ โอ้ย กัดครับ กัดครับ ไม้เดียวแล้วครับ กัดครับ อยู่ครับ อยู่ครับ โอ้โห อยู่แล้วครับ ไม้เดียวแล้วครับ ตีไม้สองไม้อยู่แล้วครับ เช้าๆ นี่โดนแล้วครับ เท็กซัส เท็กซัส โดนแล้วครับ มาครับ แต้มแรกครับ แต้มแรกของวันนี้ครับ เช้าๆ ครับ โดนไป ตีหย่อนไปสองไม้เองครับ โดนแล้วครับ เช้าๆ ไม่เล็กไม่ใหญ่นะครับ พยายามบันทึกภาพครับ นี่ครับมาแล้วครับเช้าๆครับเท็กซัสนะครับ วันนี้อากาศสบายสบายนะครับครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับแดดไม่ออกนะครับ เช้าๆนะครับมีตัวเป็นโดนครับ แต้มแรกมาครับเบาๆกันนะครับ ไม่เล็กไม่ใหญ่นะครับปานกลางปานกลาง เบาๆครับเช้าๆสวัสดีครับเดี๋ยวขออนุญาตบันทึกภาพครับ กัดตัว กัดตัว กัดครับกัดครับไปแล้ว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 ครับ ไปแล้วครับโอ้ยหลุด โอ้ยตัวใหญ่ด้วย หลุดครับ โอ้ยเหยื่อไปกินด้วย โอ้ย หลุดหลุด กัดแล้วครับ กัดแล้วครับกัดแล้วครับ อยู่ดิครับอย่างนี้ก็อยู่ดิครับอย่างนี้ก็อยู่ครับมาแล้วครับมาแล้วครับ แต้มที่สองครับโอ้โห แต้มที่สองมาแล้วครับ เอาจนได้ครับ สายสวยแล้วครับ แต้มที่สองมาแล้วครับ นี่นะครับ แต้มที่สองครับโอ้โห สวัสดีครับแต้มที่สองแล้วครับ สายสวยเลยประมาณครึ่งโลกว่านะครับครึ่งโลกว่าประมาณ6-7 ขีดได้ครับเท็กซัสเท็กซัส วันนี้ก็อากาศดีมากเลยครับ ครึ้มฟ้าครึ้มฝน แดดจะออกก็ไม่ออก ฝนจะตกก็ไม่ตกตกเปาะแปะเปาะแปะแดดลำไรลำไร เนี่ยครับไล่ตีนะครับเท็กซัสเนี่ยครับ ปลาไม่ระแวงนะครับ โดนกัดทุกวันนะครับ ใจเย็นครับตีปลาครับ หมายธรรมชาติกันอย่างนี้ครับหมายเขี้ยวๆได้มั่งไม่ได้มั่ง เล็กใหญ่ก็คะกันไปครับ ถ้าคุณมีใจรักการ ตีอย่าปลอมนะครับต้องใจเย็นครับ อย่าใจร้อนนะครับ ได้มาแล้วครับแต้ม เรื่อยๆครับตีเหยื่อปลอมครับอย่าไปคิดมากครับ ตีก็อยู่ว่างครับ อยู่บ้านเปล่าๆก็ไม่มีประโยชน์อะไรก็ออกมาตีเหยื่อปลอมนะครับได้มั่งไม่ได้มั่งก็ขอให้ออกนะครับเพื่อฝึกการทักษะในการใช้เหยื่อ ดูหมาย เราต้องเรียนรู้ด้วยตัวเองนะครับ สวัสดีครับ มาแล้วครับ แต้มสองครับสวัสดีครับเดี๋ยวพยายามทิภาพครับ นี่ ไกลเกิน กัดแล้วครับไม้เดียวแล้วครับ กัดแล้วครับไปแล้วครับไปแล้วครับไปแล้วครับ ไปแล้วครับ ขายไหม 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 โอ้ยขายเว้ย โอ้ยพายฟองเลยครับ มันคายครับ โอ้ย พายฟองเลย ไม้เดียวเลยครับ ไปแล้วครับไปแล้วครับไม้เดียวครับ ไม้เดียวไม้เดียวเลยครับไม้เดียวเลยครับอยู่ไหมครับอยู่ครับ ไม้เดียวเลยครับหัวเลยครับ สายใหญ่ครับสายใหญ่ครับโอ้ย สายใหญ่ครับ ใหญ่ครับใหญ่ครับ ใหญ่ครับโอ้ย สายโลครับสายโลครับ โอ้ยโอ้ยหลุด หลุดโอ้โห กิบระเบิด โอ้โห ใหญ่ไม่ใหญ่กิบง้างเลยครับ กิบง้างเลย โอ้โหน่าจะอยู่โลกว่าครับ โห ไปทั้งเบ็ดทั้งเหยื่อเลยครับ ลงมาตีพวเดียวเลยครับ โหกิบง้างครับ เสียดายครับโอ้โห กัดครับกัดครับ กัดครับพายฟ้องเลยครับ กัดครับกัดแล้วครับ ขายแล้วรู้ เช็คสายครับ อยู่ครับอยู่ครับอยู่ครับ อยู่ครับอย่างนี้ก็อยู่ดิครับอย่างนี้ก็อยู่ดิครับ อยู่ครับ มาแล้วครับ มาแล้วครับโอ้โหทำตัวใหญ่หลุดไปเสียดายครับ โอ้โหแต้มสวยแล้วครับ เอาขึ้นครับเดี๋ยวหลุดโอ้โหเสียดายตัวใหญ่ครับ ผมลากมาข้างหน้านี่แหละ กิฟระเบิดครับหรือว่าผม ล็อกกิฟไม่แน่นเลยก็ไม่รู้ เสียดายครับโอ้โหตัวนั้นใหญ่กว่านี้ครับน่าจะเกือบ2 โลครับ ลากมาข้างหน้าแล้วจะถึงอยู่แล้วกิฟระเบิด เอาขึ้นก่อนครับ โอ้ยโอ้ยลื่นลื่น เอาขึ้นก่อนเอาขึ้นก่อน เดี๋ยวหลุดเดี๋ยวหลุด โอ้โหเอาจนได้ครับ โอ้เสียดายตัวใหญ่ครับ เอาขึ้นนะครับ โอ้โหสายสวยแล้วครับ เดี๋ยวขออนุญาตบันทึกภาพครับ นี่ครับแต้มที่3นะครับวันนี้ เสียดายครับตัวใหญ่โอ้โหไม่น่าหลุดเลยครับกิฟง้าง อาจจะเป็นเพราะผมใส่กิฟไม่แน่นก็ได้ครับ ง้างได้ไงไม่รู้ ตั้งแต่ตีปลามายังไม่เคยกิฟง้างเลยครับ เสียดายครับตัวใหญ่ครับใหญ่น่าจะโลกว่าๆครับ ตีลงไปพวกงับเลย มุดหญ้ามุดอะไรดึงออกมาได้ จะถึงตัวอยู่แล้วกิฟง้างพอดีครับหลุดไป ก็ได้ตัวนี้มาครับ เดชะบุญนะครับว่า คนมาลงตะคัดพอดีครับพอได้ตัวนี้ขึ้นมาคนมาลงตะคัดเลย ก็ถือว่าฟุกไปนะครับ เสน่ห์ของการตีเท็กซัสนะครับ มันก็อยู่ตรงนี้ครับการส่งสาย เวลาปลากิน จังหวะปลากินการส่งสาย ส่งช้าส่งเร็วนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับจังหวะ เวลาปลามันกินนะครับ เสน่ห์ของการตีเท็กซัสอยู่เนี้ยเราต้องใช้ความอดทนนะครับ อดทน มันสนุกครับตีเท็กซัสมันไม่เหมือนพวกเหยื่อผิวน้ำครับ พอกัดตุ้มส่งปุ๊บวัดเลยอย่างเงี้ย ไอ้นั้นก็อยู่แน่ๆครับ แต่เท็กซัสเนี่ย มันใช้จินตนาการนะครับของการใช้เหยื่อ หนอนแต่ละชนิดนะครับเราต้องใช้จินตนาการเรา พอเรา ส่งเหยื่อลงไปแล้ว เราจะ ใช้รูปแบบไหน เราก็จินตนาการเอา นะครับ การส่งสาย การวัดการจังหวะปลากิน เนี่ยครับออกหมายทุกวันนะครับ เราเรียนรู้ได้ตลอดนะครับจากธรรมชาตินะครับสวัสดีครับ แต้มแรกแต้มที่3นะครับสวัสดีครับ